นะคะเดี๋ยวโปรแกรมแรกเราไปดูสิงโตทะเลนะคะอาจารย์นะสิงโตทะเล
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
นนท์อย่าปล่อยนะนนท์เดินเข้ามาอย่าปล่อยมือนะ
ยิ้มหน่อยชูมือหน่อยเร็วๆยิ้มหน่อยเต้ยิ้มหน่อยเร็ว อะไรมาปล่อยมือแบบนี้
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
ตัวเฮา
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ โอ้โหยินดีต้อนรับนะคะคณะกรรมการและก็น้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะต่อต้อนรับเข้าสู่เวทีการแสดงของสิงโตแดงช่วงนี้พร้อมหรือยังจะทักทายหน่อยนะพร้อมแล้วตรงหน้าว่าเชีย มา นี่ เริ่มจากคู่แรกขอเสียงปรบมือให้กับพี่เป๊กค่ะ โอ้โหสุดยอดมากเลยมาพร้อมกับน้องณเดชน์นั่นเองคู่ที่สองเสียงปรบมือให้กับพี่หนุ่มจ้า หนุ่มน้อยอารมณ์ดีมาพร้อมกับน้องยาย่าคู่สุดท้ายเสียงปรบมือให้กับพี่สิงห์สิงโต มาพร้อมกับน้องยักษ์นะคะเรียกว่าตัวโตตัวใหญ่ที่สุดในนี้เลยเราไม่รอช้าเริ่มที่ action แรกกันจ้าเด็กๆจ๋านี่คือลีลาการรับห่วงนั่นเองถ้าพร้อมแล้วช่วยกันนับหนึ่งอ้าวเริ่มที่ เดี๋ยวก่อนคุณขาตัวนี้นะเออเล่นมุกนะคะพี่เรเดอร์ของเราเล่นมุกอีกแล้วมาเอามาช่วงนี้พร้อมแล้วประจำที่หนึ่งสองสามไป โอ้ย เด็กๆเอายังไงดีสงสัยอยากได้เสียงปรบมือเป็นกำลังใจขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ มา คู่ที่สอง เดี๋ยวก่อนนะเหมือนน้องยักษ์ของเราจะหลงอ๋อเก็บเก็บได้เหรอโอ้โห ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆมาเลยรอบสุดท้ายมาหนึ่งสองสาม
ทางซ้ายอ่ารอสักครู่ อ่าถนอมพิษมาทางซ้ายลูกถนอมพิษไปทางซ้ายรอสักครู่นะคะครูรอสักครู่ เรื่อยๆเรื่อยๆขอพุ่มใหญ่ก่อนนะคะครู อ่าเลี้ยวซ้ายนะลูกถนอมพิษเลี้ยวซ้ายถนอมพิษเลี้ยวซ้าย อ่าเลี้ยวซ้ายลูกถนอมพิษซ้ายมือถนอมพิษพิษช่องซ้าย
เดินไปเลยค่ะเดินไปเลยครูโออยู่ข้างหน้าลูก
ทางซ้ายนะคะถนอมพิษมาทางซ้ายไว้ถนอมพิษมาทางซ้าย
Show Salano Sabasiba Ahalan Masahalan Mahaban Bigum Freedom Sin Elephant Sugar. First of all, I would like to introduce our superstar to you started for แนะนำชื่อซูเปอร์สตาร์ของเรากันก่อนค่ะมะม่วงมะนาวมะพร้าวส้มโอสุดท้ายน้องเชอรี่ห้าซูเปอร์สตาร์ดาราน่ารักกันค่ะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวมาประจำที่ทางด้านหน้าค่ะ ให้ทักทายท่านผู้มีเกียรติแล้วก็น้องๆนักเรียนกันค่ะ เป็นธรรมเนียมกันเลยนะคะพร้อม come on เบรกเลยค่ะลูก โอเค one two three up มาเลย大家好 Xin chào Mabuhay Namaste 안녕하세요 ชาว Hola สวัสดี our superstar come on จ้า ลีลาการสะบัดคู่แบบสบายสบายๆค่ะ อ๋อสะบัดมานิดนึง น้องตื่นยังลูกอ๋อมากันแล้วมากันแล้ว ด้านนี้สีน้ำเงินด้านนี้สีแดงมาแดงๆพร้อมค่ะ Are you ready? Let's start the game. ไปเลยเสียงปรบมือดังๆเชียร์หน่อยแล้วใครปรบมือดังใครเชียร์ดังใครสอบได้ที่หนึ่งและแน่ สีแดงสู้สู้มาน้ำเงินสู้สู้แล้วสีแดงสู้สู้มาน้ำเงินสู้สู้แล้วสีแดงสู้สู้อ่า เรียงสี่เรียงสองต่อสองสองต่อสองลูกต่อไปว่ายังไง สีน้ำเงินน้ำเงินเชียร์น้ำเงินสู้หน่อยแล้ว เสียงปรบมืออย่างสุดท้ายเสียงเชียร์อย่างสุดท้ายสามสี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงสู้สู้สีแดงสู้สู้น้ำเงินสู้ไม่สู้ไหวเลย
ไปเรื่อยๆคุณครูเราจะถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆนะคะคุณครูจะแวะจุดไหนถ่ายรูปได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าโลมา
อ่าผลักเข้าไปเลยลูกออกซ้ายลูกออกซ้าย ทางเข้าเข้าฝั่งนี้ลูกเข้าฝั่งนี้เข้านี่เลย ที่ประถมระวังไม้ด้วยนะลูกไม้แหลมนะหนูอย่าเอาทิ้งทางแหลมทิ่มออกมานะลูกไปที่บ้านเสร็จแล้วถ้วยกับไม้มาคืนที่เคาน์เตอร์ทางออกออกซ้ายทางเดียวคุณครูขาเข้าช่องซ้ายด้านนี้จ้ะ อ่าน้องเสื้อแดงเข้าซ้ายด้านนี้ลูกหมุนเข้าไปเลยหมุนเข้าไปเลย เข้าไปเลยค่ะทางออกที่ประถมออกซ้ายนะลูกชิดซ้ายลงซ้ายเลยค่ะลงไปสิบบาทเลยลูกสามสิบบาท
ระวังโดนน้ำเปียก มามานี่มานี่อ่ะตรงนี้อ่ะที่ว่างๆนี่อ่ะไปตรงนี้ นี่ปลาเผือกเผือกเผือก ปลาปอปลาปอปลา ปลา มามาลูกเดี๋ยวเราไปดูปลา ปลาใหญ่
อันนี้สิชิดขวามาค่ะชิดขวามา
เลี้ยวไปเลยลูกเลี้ยวขึ้นนั่ง ไปเลี้ยวขึ้นนั่งเลย
พร้อม ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ Fast swimming
โอเค
One วันไหนฮะ
วันนี้แหละค่ะ
โอเค One two three let's go ว้าว หนูลงมาก่อน
ไอ้หนูลูกอย่าเพิ่งเล่นน้ำขึ้นมาก่อนเร็ว
นี่แหละฮะเรามาเล่นเลยทีนี้ เออลงไปก่อนมาลงเดี๋ยวลงไปก่อน เออ น่ารัก <laughs> โอ้ยดีแล้วที่เก๋าอยู่ตรงนี้
โกรธอะไรกันหรือเปล่าคะเนี่ยแค่ถามพี่นิดหน่อย
现在现在各位，海豚转弯划线，一、二、三、四、五、六、七、八、九、十
โอเค one two three let's go
，Come on！How to play hula hoop loins and dancing. Everybody put your hand together. ทำไมเข้ามาไวจัง เสียงปรบมือหาย
ความที่เปรียบเสมือนควายเลยเป็นสีดำๆเอาไว้เลยค่ะ ตัวนี้เปิดแล้วค่ะเติบโตที่เบิร์ดโชว์แห่งนี้ค่ะมาด้วยกันทั้งหมด เก้าสิบเก้า ตัวเลย น้องๆสามารถถ่ายรูปคู่กับเขาได้นะคะ แต่ควรสัมผัสเอาไว้นะคะ ส่วนทางด้านหลังของพี่ น้องนักปั่นจักรยานบ้างเลยค่ะสองตัวสองภาษา สวัสดีจ่ายเจียนน้องโดโดและค่ะน้องโบโบค่ะ และอีกหนึ่งตัว น้องลักกี้ ประจำที่เลยค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะน้องๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you again. ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
โอ้โห สุดยอดมากนะคะช่วงนี้นะ ขอบคุณน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ด้านหน้าเวทีไม่สัมผัสกับนกของเราโดยตรงนะจ๊ะเด็กๆ สามารถดูได้ด้วยตาเปล่าเท่านั้นเป็นรายการต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอให้น้องๆมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้า โชคดีและสวัสดีค่ะ